สวัสดีค่ะ ตอนนี้เห็นสีผมไม่แปลกๆนะ สีเทาแก่ก่อนวัย <laughs> ไปทำสีผมมานี่โคนดำหายไปหมดแล้ว ก็สีที่เลือกนะคะ มันจะออกแบบสีเขาเรียกว่าอะไรอะ silver blonde แต่คือแบบ ตอนแรกอยากให้มันออกแบบม่วงหน่อยๆ อารมณ์แบบ cotton candy แต่ว่าไม่ได้ม่วงไม่ได้ม่วงแบบขนาดแบบหวานขนาดนั้นนะ แต่ว่าเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะคือสีมันต้อง fade อะก็เลยเขาเลือกให้เป็นสีเหมือน silver blonde เป็น base แล้วก็เลือกอีกสองสีมาผสมก็เลยได้สีนี้ แต่ว่าต้องรอมัน fade ก่อนนะ แล้วจะได้สีที่เลือกไว้ แล้วก็ตัดผมด้วย ตัดให้มันสั้นลง ที่ร้านเขาม้วนไม่ค่อยสวยเลยอะแต่ก็นะ จะม้วนแบบอยากจะแบบพี่คะไม่เป็นไรหนูม้วนเอง <laughs> แต่ก็โอเคแหละ แล้วก็กลับมาใส่คอนแทคแบบไม่ตัดขอบแล้ว เบื่อ แกล้งๆเป็นฝรั่ง <laughs> โอเค ไปแล้ว บ๊ายบายจ้า